ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องนี่เป็น ขอกว่าสายต้นน้ำขอกว่าสายพัฒนา หลังจากที่ผมได้เอาขึ้นมาพักครับหญ้ากำลังเขียวงามเลยพี่น้อง หญ้ากำลังเขียวงามนะครับ เขียวขึ้นเลยครับ หลังจากฝนตกใส่ เป็นแปลงปล่อย เป็นแปลงปล่อยครับ ต้องเอาว่าขึ้นมาขังไว้ก่อนครับเอามาพักไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนนะครับ ผมก็สิบ่ได้ปล่อยงัวลงเลยพี่น้องบ่ได้ปล่อยงัวลงไปอีกครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยไปก็ทำให้แปลงหญ้าเละนะครับ แปลงหญ้าเสียหาย เวลาเราไปตัดก็ตัดยากนะครับ ตัดลำบากนะครับ ช่วงหน้าฝนผมก็บ่ได้ปล่อยงัวลงอีกแล้วครับ แปลงปล่อย นะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮานะครับโอ้ยเมื่อคืนฝนก็ตกแห้ง ก็มาตกช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอีกรอบนึงนะครับ งัวก็เลยบ่ได้ปล่อยลงอีกแล้วครับ นี่ครับคอกก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าผมเลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนา นะครับการเลี้ยงว่าต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับบ่ว่าสิเป็นคอกแบบนี้ครับ คอกก็ต้องให้แห้งนะครับคอกต้องให้แห้งแบบนี้เลย นะครับ ช่วง ฝนมาตกผมก็ขนออกไปเลยครับขนปุ๋ยคอกออกไปใส่แปลงหญ้าเพียงโคลาครับ แปลงหญ้าเพียงโคลาจุดที่เพิ่นบ่งามก็เอาไปใส่นะครับปุ๋ยคอกเข้าไปใส่ นะครับ หญ้าก็งามก็พอได้ตัดให้งัวได้กิน นี่ช่วงนี้เพิ่นก็ยังกินฟางอยู่ครับเพราะว่าผมผมลงหญ้าแล้วนะครับ ลงหญ้าแล้วผมก็ลงฟางต่อเลยนะครับลงฟางให้เพิ่นกินต่อเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ให้หญ้าอยู่สองเวลาเช้ากับบ่าย บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กับของงัวบ้านๆอยู่แบบนี้นะครับ นี่ก็งัวแปดตัวได้พี่น้องครับแปดตัว ครับงัวแปดตัวกับงัวน้อยที่ผมแยกแม่แยกลูกมาครับผมก็เอามาขังไว้ แยกออกมาแม่เพิ่นก็ได้สวมแล้วครับ ได้สวมแล้วก็บ่ได้ เสียเวลาได้พี่น้อง ถ้า ได้ลูกงัวปีละตัวเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับ ต้องมีการแยกแม่แยกลูกออกมาเนี่ยขังไว้ก่อนนะครับก็บำรุงแม่เพิ่นก็ได้สมเร็ว เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงงัวสายต้นน้ำนี่ครับเพราะว่า เพราะว่าจะเป็นสายบราห์มันเพราะว่าจะเป็นสายเนื้อสายสวยงามนะครับก็ต้องเลือกเอาล่ะครับพี่น้องครับ เพราะว่าบราห์มันชาโลเล่เบียฟมาสเตอร์แองกัสแบบนี้ครับ ต้องเลือกเอามาปรับกับแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ของของเจ้าของ นะครับ สายน้ำนมก็สำคัญน้ำนมก็ดีได้พี่น้อง แม่พันธุ์ก็ต้องมีการ คัดขึ้นมานะครับเพราะว่าจะเป็นสาย น้ำนมสาย งัวเท่าสายเนื้อแบบนี้ครับ ปรับขึ้นมาเลย พัฒนาขึ้นมา ครับได้มาเก็บฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาอีกเป็นรอบแล้วครับ คลื่นก็แห้งนะครับตกแห้งน้ำก็ไหล ก็พอได้ หญ้าได้เจริญเติบโตเข้าก็งามในพี่น้องถ้ามาหลังจากหยุดตกไปหลาย โดนนั่นพอสมควรนะครับนั่นครับนี่แหละครับกำลังงามแปลงหญ้าเพียงโอลา อยู่กับเป็ดอันนี้เป็นแปลงปล่อยครับในเนื้อที่อยู่สองไร่เลยพี่น้องครับสองไร่ แปลงหญ้าเพ่งโกลาสองไร่เนี่ยครับผมเอางัวลงไปแปดตัวพี่น้องครับนี่ครับกับงัวยานมงัวน้อยงัวทองนะครับ เอาลงไปแปดตัวนะครับก็ถือว่าถือหนึ่งไร่กับสี่ตัว นะครับหญ้าเพ่งโกลาหนึ่งไร่เลี้ยงงัวได้สี่ตัวได้พี่น้อง สองไร่พอเอาเอาลงไปแปดตัวครับนี่ เอาลงไปแปดตัวพอเพียงนะครับเก็บฝากพี่น้องเฮา กับแปลงหญ้าเพ่งโกลานะครับ นี่บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง นี่น้ำก็ไหลเข้าในสวนนะครับ สวนหญ้าเพ่งโกลาอ่าสวนหญ้าเพ่งโกลาครับสามไร่ น้ำปุ๋ยคอกไหลเข้าไปครับกระทำให้หญ้างามนี่พี่น้องหญ้างามงามครับ การเตรียมพร้อมไว้ผมก็เตรียมพร้อมไว้แบบนี้นะครับวางแผนไว้นะครับ พอตอนเข้าสู่หน้าฝนนะครับน้ำ คอกงัวเฮาเนี่ยครับ ไหลเข้าไปในสวนกระทำให้หญ้างามเขียวเร็ว ครับ ครับท้ายคลิปนะครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรได้ดีพรในเลือดดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมก้าววาสวัสดีครับ